คำถามขึ้นมาเลยครับ ความปรองดองคำถามคือสังคมไทยยังคาดหวังความปรองดองได้อยู่หรือไม่ และเงื่อนไขสำคัญที่สุดของการพาประเทศไปสู่ความปรองดองคืออะไร พร้อมสำหรับตอบคำถามนี้ไหมครับคุณธนาธร
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
เริ่ม Battle
เชิญครับ
ขอบคุณครับทุกท่านครับ ก็ต้องบอกว่าสังคมไทยจะเดินหน้าไปไกลกว่านี้ไม่ได้เลยถ้าเราไม่จริงจังกับเรื่องการปรองดอง และการปรองดองที่นักการเมืองหลายพรรค รวมถึงผู้มีอำนาจอยู่ในขณะนี้กำลังบอกพวกเราก็คือการปรองดองโดยหลงลืมอดีต ลืมมันไป ผมอยากจะยกตัวอย่างอย่างนี้ ในกรณีเสือดำ ผมสมมุติว่า คนที่ยิงเสือดำตายมาบอกพวกคุณว่า ลืมไอ้เสือดำตัวที่ยิงตายไปเหอะ มาช่วยกันอนุรักษ์เสือดำที่เหลืออยู่ดีกว่า แล้วไม่ต้องลงโทษ คนที่ทำผิด ในการยิงเสือดำตัวนั้น คุณยอมไหม ไม่ยอมนี่คือตรรกะเดียวกันที่เราพูดถึงการปลองดองนี่คือตรรกะเดียวกัน สมมุติว่า เราเป็นเจ้าของรถผมเป็นเจ้าของรถ คุณลุงข้างบ้านผม มาขโมยรถคันนี้ไป ผมไม่บอกคุณลุงคุณลุงผมขอรถคืนนะ จะเอารถคืน คุณลุงบอกว่า อย่าเลยธนาธรอย่ามาเอารถคืน อย่าส่งเสียงดังนะเดี๋ยวเพื่อนบ้านจะตื่นเดี๋ยวเพื่อนบ้านจะแตกตื่นเดี๋ยวเพื่อนบ้านจะวุ่นวาย อย่ามาเอารถคืนอย่าทวงรถคืน ตกลงใครผิดผมซึ่งเป็นเจ้าของรถหรือคุณลุงซึ่งขโมยรถผมไปใครเป็นคนผิด คุณลุง นี่คือตรรกะเดียวกัน นี่คือตรรกะเดียวกัน เพราะประชาธิปไตยคือหลักการที่ว่าด้วยคนทุกคนเท่ากันและอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน เมื่ออำนาจสูงสุดเป็นของเรา เมื่ออำนาจสูงสุดเป็นของเรา แล้วเขาเอาอำนาจจากเราไป การทวงคืนอำนาจของเราจึงชอบธรรมและคนที่จะเป็นชนวนแห่งความขัดแย้งคนที่จะทำให้ประเทศไทยปรองดองไม่ได้ไม่ใช่ประชาชนที่เป็นเจ้าของอำนาจนั้นแต่เป็นคนที่เอาอำนาจนั้นไปจากเรา ทุกท่านครับ พูดอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าหลายปีที่ผ่านมา สิ่งที่ชนชั้นปกครองทำก็คือปลูกฝัง เมล็ดพันธุ์แห่งความกลัวไว้ในจิตใจเราเมล็ดพันธุ์แห่งความกลัวความวุ่นวาย เขาจะบอกพวกเราอย่างนี้เอาอีกเหรอวุ่นวายอ่ะวุ่นวายอ่ะ อย่าปล่อยให้เมล็ดพันธุ์แห่งความกลัวนี้เติบโตงอกงามอีกต่อไปเพราะคนที่ถืออำนาจย่อมไม่อยากให้พวกเราลุกขึ้นมาทวงอำนาจที่พวกเขามีอยู่คืน มาสร้างการเมืองใหม่การเมืองแห่งความหวัง หวังว่าประเทศไทยจะดีกว่านี้ได้หวังว่าคนไทยทุกคนจะเท่าเทียมกันได้หวังว่าประชาธิปไตยจะเกิดขึ้นได้ครับขอบคุณครับ
สรุปก็คือ ถ้าไม่มีปฏิวัติรัฐประหาร ก็จะปรองดองได้ในมุมมองของคุณธนาธร ครับนะฮะคุณสุวัจน์ครับหมวดนี้พร้อมนะครับสำหรับเรื่องความปรองดองจะกลับคืนมาได้อย่างไร3 นาทีเชิญครับ
ครับสำหรับเรื่องความปรองดองนะครับผมก็มองเป็น3ส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยบางทีการเกิดความไม่เป็นธรรมในสังคมนะครับเช่น วันนี้เราพูดเรื่องว่า GDP โต 4% แต่ว่าคนต่างจังหวัดไม่ได้โตด้วยอาจจะโตกันแค่ 2-3 คนคนส่วนใหญ่ไม่ได้โตหรือโอกาสในการได้รับการพัฒนาไม่เท่าเทียมกันการกระจายรายได้ไม่สม่ำเสมอฉะนั้นเนี่ยพรรคชาติพัฒนามองว่าเรื่องความเหลื่อมล้ำเนี่ยถ้าแก้ได้จะเป็นจุดสำคัญในระดับต้นน้ำที่จะมาแก้ไขปัญหาเรื่องความปรองดองนะครับเช่นทำอย่างไรที่จะให้คุณอยู่ที่ไหนก็มีโรงเรียนดีๆเหมือนกันอยู่ที่ไหนก็มีระบบสาธารณสุขเหมือนกันโอกาสในการที่จะมีมอเตอร์เวย์มีรถไฟรางคู่มีรถไฟความเร็วสูงไปทั่วถึงมี Wi-Fi มี 5G ต่างๆทั่วถึงโอกาสในการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหรือการที่มีการศึกษาที่ทุกคนที่สามารถที่จะส่งบุตรหลานไปเรียนได้ฉะนั้นเนี่ยถ้าบ้านเมืองนะครับเราแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำได้เนี่ยความรู้สึกของคนในชาติที่เป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยจะเป็นพื้นฐานในการที่จะสร้างความปรองดอง แล้วก็เรื่องที่สองเนี่ยสามารถที่จะนำมาใช้ในการที่จะสร้างความรักความสุขก็คือนโยบายกีฬานะครับเมื่อกี้ก็เป็นนโยบายเรื่องความเหลื่อมล้ำนโยบายกีฬาของพรรคชาติพัฒนาเนี่ยเราให้ความสำคัญเรื่องนี้มากผมยกตัวอย่างนะครับผมเคยไปภาคใต้3จังหวัดภาคใต้เนี่ยแล้วเอามวยไทยไฟท์ไปต่อยนะครับท่านเชื่อไหมครับใน3จังหวัดภาคใต้ที่เขาบอกว่ายิงกันยิงกันยิงกันเนี่ยเอามวยไทยไฟท์ไปต่อย3จุดเลย3จังหวัด เรียบร้อยไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นคน 30,000 40,000 ทุกท่านมาจับมือผมแล้วก็บอกว่าเนี่ยช่วยมีกีฬาช่วยมีความรักความสามัคคีมีกิจกรรมใหญ่ๆไหมเขาไม่เคยไม่มีโอกาสฉะนั้นเนี่ยกีฬาเนี่ยสามารถที่จะสร้างความรักความสามัคคีนะครับเวลานักกีฬาโอลิมปิกเราได้เหรียญคนไทยก็ดีใจรักกันทั้งประเทศนะครับทีมฟุตบอลของจังหวัดไหนชนะก็รักกันทั้งจังหวัดฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้พื้นฐานของกีฬานะครับในการสร้างความรักความสามัคคีสร้างสปิริตความรักความสามัคคีต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นการเสริมสร้างความรู้สึกว่าเราเป็นคนไทยด้วยกันเราภาคภูมิใจในชัยชนะเรามีความสุขกับการกีฬาร่วมกันฉะนั้นส่วนที่2เนี่ยผมคิดว่ากีฬาเนี่ยคือยาวิเศษที่จะมาสร้างความปรองดองให้กับคนในชาติส่วนที่3เนี่ยก็คือบางครั้งพอเราพูดถึงปรองดองปั๊บเราก็จะมองไปเรื่องการเมืองก่อนเลยนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยการเมืองมีความขัดแย้งมีความไม่เข้าใจกันฉะนั้นพรรคชาติพัฒนานะครับเราถึงใช้คำว่า ชาติพัฒนา no problem นะครับ no problem ก็คือว่าเราจะไม่สร้างปัญหาทางการเมือง เราจะเล่นการเมืองแบบตามกติกา เล่นการเมืองเหมือนนักกีฬา เล่นกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ ผมแพ้คุณผมก็รออีก4 ปี รู้จักยอมรับผลการตัดสิน พี่น้องประชาชนเลือกมายังไง ผมก็จะตัดสินใจทิศทางทางการเมืองตามพี่น้องประชาชนเลือกนะครับ ใช้เสียงข้างมาก ใช้เสียงในสภาเป็นข้อยุติทางการเมืองครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณสุวัจน์ด้วยครับ มีแนวคิดเหมือนเนลสันแมนเดลาใช้กีฬานะครับสร้างความสามัคคี คุณธนาธรครับอยากจะใช้สิทธิ์วีโต้ตั้งแต่รอบนี้ในประเด็นนี้เลยไหมฮะ มี 90 วิให้ใช้
ขออนุญาตใช้ 90 วิครับ
ครับผมพูดต่อนะครับ เชิญครับ
ทุกท่านครับผมอยากจะให้ดูอย่างนี้สิ่งที่ทุกคนฟังมาในวันนี้ทั้งหมดตลอดบ่ายเนี่ยผมพูดจริงๆพอลงนโยบายเชิงประเด็นแล้วสิ่งที่ทุกท่านได้ยินได้ฟังไม่ต่างกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรนโยบายเกษตรไม่ว่าจะเป็นนโยบายเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นนโยบายทางด้านคอร์รัปชันหรืออะไรเนี่ย รายละเอียดของเนื้อนโยบายเชิงประเด็นแทบหาจุดต่างได้น้อยมาก ดังนั้นผมคิดว่าจุดตัดจริงๆในการเลือกตั้งครั้งนี้ที่จะกำหนดอนาคตประเทศไทยก็คือ เรื่องความเท่าเทียมเป็นธรรมเรื่องประชาธิปไตยที่มันเป็นจุดต่างจริงๆ ถ้าไม่พูดการเมืองตัดชื่อพรรคออกอ่านแต่นโยบายแยกไม่ออกเลยครับ ว่านโยบายไหนของพรรคไหนแตกต่างกันยังไงนี่คือข้อเท็จจริง ผมอยากจะเสนออย่างนี้อยากให้ทุกคนเข้าใจเนื้อแท้ของปัญหาจริงๆว่าจริงๆประเทศไทยเนื้อแท้คืออะไรปัญหาที่ทำให้เราปรองดองไม่ได้ก้าวต่อไปไม่ได้ คืออำนาจที่ไม่ได้มาจากประชาชน อำนาจ นี้กำลังชนกับอำนาจที่มาจากการเลือกตั้ง และ ชนวนของความขัดแย้งก็คืออำนาจที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งไม่ยอมปล่อยอำนาจไม่ยอมปล่อยให้ประชาชนกำหนดอนาคตประเทศของเขาเอง นี่คือเรื่องใหญ่มาก ผมเสนอเรื่องการปรองดองให้เอาคนที่ทำผิดในอดีตทุกคนเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมที่แฟร์และฟรีผมก็โดนกล่าวหาด้วยการเมืองเก่าของกลุ่มอำนาจนี้ครับขอบคุณครับ
นโยบายไม่ต่างแต่จุดตัดคือคำว่าประชาธิปไตยชัดเจนครับคุณสุวัจน์